เกมแป๊กอยากมีลูกอ่ะ
อะไรนะ อยากมีลูก
กบที่เป็นเจ้าของบริษัทที่แป๊กทำงานอยู่อ่ะเขาชอบแป๊กมาก แป๊กจะหลอกมีอะไรกับเขาแล้วก็ปล่อยท้อง แล้วหลังจากนั้นแป๊กก็จะไปเรียกร้องให้เขาชดใช้ ตอนนี้ ฉันกำลังท้องลูกของพี่กบไง
ท้องลูกของพี่กบ ท้องได้ยังไงอะคะพี่กบ
เธอแน่ใจนะว่าเธอท้องกับฉันนะฮะ
โอ้ยเซ็งเว้ย ร้อนก็ร้อนเนี่ยน่าเบื่อชิบหายเลย
เป็นอะไรอ่ะเกม
มันน่าเบื่ออะทำไมเราต้องมาอยู่บ้านแบบนี้ด้วยเนี่ย ดูดิ ฝนตกทีไรเนี่ย ฉันต้องปีนขึ้นไปดูบนหลังคาทุกทีเลย เมื่อไหร่เราจะมีบ้านดีๆแบบเขาบ้างเนี่ย
อย่าว่าแต่เกมเบื่อเลยแป๊กก็เบื่อเหมือนกัน แต่ลำพังเงินเดือนเราสองคนอ่ะ มันก็พอแค่เช่าบ้านหลังนี้อยู่เท่านั้นแหละเกม
โหยทำไมชีวิตเรามันถึงชักหน้าไม่ถึงหลังสักทีเนี่ย พูดแล้วมันน่าโมโหจริงๆเลย โหย
ใจเย็นๆนะเกม สักวันทุกอย่างมันต้องมีทางออก แป๊กสัญญานะ ว่าแป๊กจะหาทางออกให้เราสบายให้ได้ คุณกบ มีอะไรหรือเปล่าคะ แป๊กกำลังจะเอาแฟ้มไปให้พอดีเลยค่ะ
ไม่มีอะไรหรอก อืม ต่อไปไม่ต้องเรียกพี่ว่าคุณแล้วนะ เรียกพี่เลยดีกว่า
จะดีเหรอคะ
ดีสิจ๊ะ อืม นี่ เที่ยงนี้ว่างไหมพี่ชวนไปกินข้าวอ่ะ
อืม เป็นตอนเย็นได้ไหมคะ
อืมอ่ะตอนเย็นก็ได้ แล้วเดี๋ยวแป๊กไปหาพี่ที่บ้านนะ เดี๋ยวพี่ส่งโลให้นะ
ได้ค่ะ
จ้ะ
ฮัลโหลเกม
ว่าไงแป๊ก
วันนี้แป๊กมีประชุมต่ออ่ะ ขอกลับบ้านค่ำๆหน่อยนะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเกมไปรับนะ
ไม่เป็นไรเกมเดี๋ยวแป๊กกลับเองได้
จ้ะ
อืมจ้ะ พี่กบ
จ๋าเออเออแป๊กรู้ไหมว่าแป๊กอะเป็นผู้หญิงในสเปคของพี่เลยนะ เนี่ย ถ้าแป๊กยังโสดนะ พี่ขอจีบเป็นแฟนเลยล่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่กบ พี่กบรู้ไหมคะ
หืม
พี่กบก็เป็นผู้ชายในสเปคของแป๊กเหมือนกัน ดูเหมือนว่าสเปคของเราจะตรงกันเลยนะคะ
อืม ถ้าอย่างนั้นนะ อืม พี่ขอพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหม
แล้วแต่พี่กบเลยค่ะ แป๊กก็คิดเหมือนพี่กบเหมือนกันแหละค่ะ
จ้า
เกม เกม
แป๊ก
เกมแป๊กอยากมีลูกอ่ะ
อะไรนะ อยากมีลูก นี่แป๊กแป๊กคิดได้ไงเนี่ย แค่เงินเดือนเราสองคนอะก็จะใช้เดือนชนเดือนอยู่แล้ว แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงลูก
แต่ถ้าเราสองคนมีลูกอ่ะ เราก็จะมีบ้านมีรถ ได้ไม่ต้องมาอยู่บ้านเช่าแบบนี้ไงเกม
มีลูกแล้วจะมีบ้านมีรถ
ใช่
แป๊กหมายความว่าไงอะ
ก็ตอนนี้พี่กบที่เป็นเจ้าของบริษัทที่แป๊กทำงานอยู่อ่ะเขาชอบแป๊กมาก แป๊กเลยคิดว่าแป๊กจะหลอกมีอะไรกับเขาแล้วก็ปล่อยท้อง แล้วหลังจากนั้นแป๊กก็จะไปเรียกร้องให้เขาชดใช้ เพราะเขามีเมียอยู่แล้ว หลังจากนั้นเราก็จะมีทุกอย่างตามที่เราต้องการไงเกม นะเกมนะ
มันจะดีเหรอแป๊ก
ดีสิเกม นี่มันเป็นทางเลือกเดียวแล้วนะ ที่ทำให้เราสองคนมีชีวิตที่สบายกว่านี้อะ
เออ ก็ได้
งั้นวันนี้ไปขอตัวไปหาพี่กบนะ
อืม
งั้นไปอาบน้ำแต่งตัวกับแป๊บนะเกม
อืมแป๊กรู้ไหมว่าแป๊กเป็นผู้หญิงที่พี่อยากแต่งงานด้วยที่สุดในโลกเลย พี่ตามหาผู้หญิงอย่างแป๊กอะมาทั้งชีวิตเลยนะ
แล้วพี่กบไม่อายเหรอคะแป๊กไม่ใช่ไฮโซหรูหราที่ไหน เป็นแค่พนักงานธรรมดาธรรมดาค่ะ
อืมไม่อายจะไปอายทำไมอะความรักอะนะ มันเป็นเรื่องของคนสองคน ขอให้เรารักกันก็พอแล้วอืมใครจะไปพูดไง เราไม่ต้องไปแคร์ว่าแต่ว่าแป๊กเหอะแป๊กกล้าที่จะทิ้งคนของแป๊กแล้วมาแต่งงานกับพี่ไหม
กล้าสิคะแป๊กอยากมีชีวิตที่สุขสบายเหมือนกันค่ะ
ตามนั้นนะ
ค่ะ
อืม
มาหาใครเหรอคะ
ฉันมาหาพี่กบอ่ะ
แล้วนี่คุณเป็นใครอะคะ
ฉันก็เป็นเมียพี่กบไง
เมียพี่กบ
แล้วนี่ก็คงเป็นเมียพี่กบอีกคนสินะ
ใครอะคะพี่กบ
ดีเหมือนกัน อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งสองคน ฉันจะได้พูดทีเดียว
เรื่องอะไรอะคะ
ตอนนี้ ฉันกำลังท้องลูกของพี่กบไง
ท้องลูกของพี่กบ ท้องได้ยังไงอะคะพี่กบ
เธอแน่ใจนะว่าเธอท้องกับฉันนะฮะ
แน่ใจสิคะพี่กบ ลูกในท้องของแป๊กคือลูกของพี่กบ และพี่กบก็ต้องรับผิดชอบลูกในท้องของแป๊กด้วยค่ะ
พี่กบคงจะรับผิดชอบคุณไม่ได้หรอกนะคะ คุณแป๊ก ตลอดเวลาที่ผ่านมา พี่กบไม่เคยต้องรับผิดชอบใคร เสียใจด้วยนะคะ
แต่ลูกในท้องของฉันเป็นลูกของพี่กบ ยังไงพี่กบก็ต้องรับผิดชอบ
จะเป็นลูกของฉันได้ยังไง ในเมื่อฉันเป็นหมัน ฉันมีลูกไม่ได้
เป็นหมัน
ไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะคะ <laughs> ไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวที่โง่ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา ก็มีผู้หญิงแบบคุณที่เข้ามาในชีวิตของพี่กบ แล้วก็บอกว่าท้องกันทั้งนั้นแหละ <laughs> แต่ก็ต้องก้มหน้ารับกรรมเลี้ยงลูกในท้องของตัวเองต่อไป เพราะเด็กในท้องอ่ะ ไม่ใช่ลูกของพี่กบ
ช่วยไม่ได้นะแป๊ก เธอทำตัวเป็นดอกไม้ใกล้มือ ฉันก็ต้องเด็ดมาเชยชมสินี่ดอกไม้ก็ไม่ได้มีเธอคนเดียว พอฉันเด็ด มันก็ต้องเหี่ยวเฉา พอเหี่ยวเฉา ฉันก็ต้องทิ้ง <laughs> กลับไปซะเถอะ กวางเข้าบ้านดีกว่า
ค่ะ
พี่กบ พี่กบ
ช่วยไม่ได้นะแป๊ก เธอทำตัวเป็นดอกไม้ใกล้มือ ฉันก็ต้องเด็ดมาเชยชมสิ พอเหี่ยวเฉา ฉันก็ต้องทิ้ง
เกม
แป๊กแป๊กร้องไห้ทำไมอ่ะ ไหนบอกไปหาพี่กบแล้วเขาจะรับผิดชอบลูกในท้องไง
ไม่แล้วเกม พี่กบก็ไม่รับผิดชอบอะเกม
มันไม่รับผิดชอบเหรอ ได้ เดี๋ยวพี่มันจัดการมันเอง
ไม่นะเกม
ทำไมอะแป๊ก
ก็ที่เขาไม่รับผิดชอบอ่ะ ก็เพราะว่าเด็กในท้องอ่ะไม่ใช่ลูกเขาไง เด็กในท้องอ่ะ เป็นลูกของเกม พี่กบก็เป็นหมันเกม
เป็นหมัน โอ้ย มันเป็นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยลำพังอะเราสองคนเงินยังไม่พอใช้เลย แล้วนี่ยังมีลูกเพิ่มมาอีกคนนึงอีก โอ้ย
แป๊กสัญญานะ ว่าแป๊กจะหาทางออกที่ดีให้เราสบายได้ อะไรวะ
มึงนี่นะ แต่ฉันจะหาทางออกให้เราสองคนสบายให้ได้
เออสบายได้
ขยับสบายให้ได้
เดี๋ยวทุกอย่างมันต้องมีทางออกทำไมพ่อ
เอาใหม่เอาใหม่สักวันสักวันสักวันมันต้องมีทางออก
เนี่ย
Action
โหยเอาไป
เดี๋ยวไปยืนตรงอื่น
ไม่เกี่ยว อะไรวะไล่กู